สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรวีวรรณบุญรอด กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่ สอง ITA-KRU Ambassador ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ การทุจริตหรือคอร์รัปชันหมายถึงการใช้อำนาจที่มีอยู่ หรือทรัพย์สินที่ได้มาเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือก่อให้เกิดผลร้ายกับประโยชน์ของผู้อื่น การทุจริตคอร์รัปชันมีหลายลักษณะอาทิ การติดสินบนเจ้าพนักงานด้วยการเสนอหรือการชักชวน การให้และการรับสินบน ทั้งที่เป็นเงินและสิ่งของ การขัดขวางกระบวนการยุติธรรมเป็นต้น ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือที่เรียกว่า ไอ ที เอ เพื่อให้หน่วยงานทราบถึงระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน เพื่อให้ตระหนักและให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักคุณธรรมและความโปร่งใสค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันจะหมดไปต้องเริ่มจากตัวเราเอง ด้วยการมีจิตสำนึก มีความซื่อสัตย์สุจริต เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และหากทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตา ดิฉันเชื่อว่าการทุจริตคอร์รัปชันจะหายไปอย่างแน่นอนค่ะ หากพบการทุจริตในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หนึ่ง Website ITA-KRU สอง เพจ Facebook ITA-KRU สาม ศูนย์รับข้อร้องเรียน อาคาร เก้า ชั้น หนึ่ง และ สี่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สาม เจ็ด ขอบคุณค่ะ